วิชา ธรรมชาติรอบตัว
หนังสือธรรมชาติรอบตัวนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 9 ค่ะ ค่ะหน้าที่ 9 นะคะลูก ในหัวข้อสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆฟังปริศนาคำทายนะคะ และระบายสีสัตว์เลี้ยงที่เป็นคำตอบ ค่ะ คำปริศนาคำทายมีอยู่ว่า ตัวฉันคือใคร เลี้ยงไว้ในบ้าน เสียงเห่ากังวาน เฝ้าบ้านปลอดภัย ค่ะ จะเป็นรูปอะไรคะลูก สุนัข อันนี้รูปอะไรคะ นก ค่ะ ตัวฉันคือใครคะ เลี้ยงไว้ในบ้าน เสียงเห่ากังวาน เฝ้าบ้านปลอดภัย เด็กๆว่าเป็นอะไรคะ ค่ะ สุนัขนะคะ เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพ สุนัข นกเราระบายไหมคะ ค่ะ ไม่ระบายนะคะ ระบายรูปสุนัขอย่างเดียว ค่ะ ข้อต่อไป ตัวฉันคือใคร ร้องเรียกเหมียวเหมียว รูปร่างปราดเปรียว ขี้อ้อนเอาใจ ค่ะ เป็นรูปอะไรคะ ร้องเรียกเหมียวเหมียว กระต่ายหรือแมว เด็กๆว่าเป็นใครคะลูก ร้องเรียกเหมียวเหมียว ค่ะ แมวนะคะ เด็กๆก็ระบายสีรูปแมว กระต่ายระบายไหมคะลูก ไม่ระบายนะคะ ค่ะ หน้านี้ระบายรูปสุนัขและแมวนะคะ ค่ะ ต่อไปเราเปิดไปดูหน้าที่ 10 ค่ะ ค่ะ หน้าที่ 10 นะคะ ในหัวข้อที่อยู่ของสัตว์เลี้ยงนะคะ ค่ะ ไก่เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะลูก ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าเขียนตัวเลข 1 2 และ 3 ในช่องสี่เหลี่ยม ตามลำดับการเจริญเติบโต และลากเส้นโยงภาพแม่ไก่กับลูกไปหาภาพที่อยู่ของไก่นะคะ ค่ะ เด็กๆสังเกตดูด้านหน้าก่อนนะคะ อันนี้คือแม่ไก่นะคะลูก แม่ไก่ออกอะไรคะ ออกไข่ก่อนเลย อันดับแรกนะคะ เด็กๆก็ใส่เลข1ลงไปนะคะ เขียนเลข1นะคะ ค่ะ ต่อไปไข่เมื่อฟักไข่ก็จะออกเป็นลูกไก่นะคะ เด็กๆก็ใส่หมายเลข2นะคะ ค่ะ เมื่อลูกไก่เลี้ยงไปนานๆให้อาหาร ลูกไก่ก็จะกลายเป็น ค่ะ ไก่ตัวใหญ่เลยนะคะ อันนี้คือลำดับที่3นะคะลูก ค่ะ ต่อไปภาพด้านขวามือนะคะ เขาให้ลากเส้นโยงภาพแม่ไก่เนี่ยค่ะ กับลูกไก่3ตัว นะคะ ไปหาที่อยู่ของไก่ค่ะ อันนี้คือสุ่มนะคะ ที่อยู่ของไก่นะคะลูกค่ะ เด็กๆก็ลากเส้นเลยจากแม่ไก่นะคะ เดินทางมา เรื่อยๆ มาหาสุ่มไก่ นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ 11 กันค่ะ ค่ะ หน้าที่ 11 นะคะ ในหัวข้อ อาหารของสัตว์เลี้ยงนะคะลูก ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าลากเส้นโยงภาพสัตว์กับภาพอาหารให้สัมพันธ์กันนะคะ ค่ะ เด็กๆมองภาพแรกเป็นรูปอะไรคะลูก ค่ะ รูป อ่างปลานะคะ ค่ะ ต่อไปภาพที่2เป็นรูปอะไรคะ แมวนะคะ เป็นรูปแมว ภาพที่3เป็นรูป กระต่ายนะคะ ค่ะ แล้วเด็กๆมาดูอาหารด้านล่างนะคะ ภาพแรกคือ ปลานะคะ ภาพที่2เป็นภาพอาหารปลานะคะ อาหารปลาเป็นถุงเป็นอาหารเม็ดนะคะลูก ภาพที่3คือ แครอท นะคะ ค่ะ เราไปดูกันว่า ภาพอาหารของปลานั้นคืออะไร ภาพอาหารของแมวคืออะไร อาหารของกระต่ายคืออะไรนะคะ ค่ะ ภาพแรกเลย เด็กๆเลี้ยงปลาไว้ เด็กๆเอาอะไรให้ปลากินคะลูก มีปลาเป็นตัวหรืออาหารเม็ดหรือแครอทคะ รูปปลาอันนี้ เด็กๆให้ อะไรคะลูก ค่ะ อาหารเม็ดนะคะ เด็กๆก็ ลากเส้นมาเลยนะคะ ลากเส้นมา มาหาอาหารปลาคืออันนี้นะคะ ค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพแมว แมว อาหารของแมวคืออะไรคะลูก คือปลานะคะ เด็กๆก็ลากเส้นมาหา ปลา อาหารของกระต่ายคืออะไร แครอท เด็กๆก็ลากเส้นโยงมาเลย มาหาแครอทนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้ว เปิดไปหน้าที่ 12 ค่ะ ค่ะ หน้าที่ 12 นะคะลูก ในหัวข้อดูแลและเมตตาต่อสัตว์นะคะ ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าสังเกตภาพและระบายสีภาพใบหน้ายิ้ม ของภาพที่เป็นการดูแลสัตว์นะคะ ค่ะภาพแรกเลย เด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะลูก กำลังให้อาหารกระต่าย คือเอาแครอทไปให้กระต่ายกินนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการดูแลสัตว์ไหมคะลูก ค่ะ เราเลี้ยงสัตว์เราต้องให้อาหารสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นใบหน้านี้เด็กๆก็ระบายสีนะคะ ค่ะ ภาพต่อไป ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะลูก ตกปลา อันนี้เป็นการดูแลและเมตตาต่อสัตว์ไหมคะ ไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นการเมตตาต่อสัตว์เลย อันนี้เป็นการฆ่าสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นใบหน้านี้เด็กๆระบายสีไหมคะลูก ค่ะ ไม่ระบายนะคะ ใบหน้านี้ไม่ระบายนะคะ ค่ะ ภาพที่3เด็กๆดู เขาพาสุนัขไปหาหมอนะคะ ค่ะ เมื่อสุนัขไม่สบายเจ็บป่วยเราก็ต้องไปรักษานะคะลูก อันนี้เป็นการดูแลเมตตาต่อสัตว์ไหมคะ ค่ะ เป็นนะคะ เด็กๆก็ระบายใบหน้านี้เลยนะคะ ค่ะ หน้านี้เราระบายสี รูปภาพใบหน้ากี่รูปภาพคะ ค่ะ 2 รูปภาพนะคะ ใบหน้าที่ 1 และใบหน้าที่ 3 นะคะ ใบหน้านี้ระบายไหมคะลูก ไม่ระบายนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูคลิปวิธีทำการบ้านเล่มถัดไปค่ะ